ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราทำการเตรียมบ่อนะครับไว้เพื่อปักเหี้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าโอ้ย นี่เดี๋ยวขึ้นไปให้หมด เขาจะเอามาแข่งเกมไม่ได้สระว่ายน้ำออกไปออกไปออกไป อ้าวอ้าวไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ทีมงาน ลงไปทำไม ไปเอาเครื่องมือแล้วมาปักหยอดยังมาเล่นกับเด็กอีกโอ้โหนี่โอ้โหสวมรอยจริงๆเดี๋ยวดูเอาเอาเอาทักขมำอีกเอา โอ้ยปวดหัวจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งขอเซตฉากเช็ดเช็ดได้เรียบเฮ้ย พอแล้วโอ้ยปวดหัวจริงครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอขอคุยกับเด็กตกลงให้รู้เรื่องก่อนนะอ้ายยังโดดอีก ครับวันนี้คุณโสพลจะต้องร่วมเล่นเกมกับเรานะฮะเพื่อทำให้ปลดหนี้ให้ได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเกมนี้พิเศษครับ หนี้ทั้งหมดนะฮะได้ไปแล้ว สองหมื่น กว่าคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้สามารถทำเวลาได้น้อยกว่าป้ายที่เลือก
ค่ะ
ก็จะปลดหนี้คูณสองสมมติติดหนี้ สี่หมื่น กว่าเป็น แปดหมื่น กว่าให้เลย
โอ้
คือใช้หนี้ สี่หมื่น กว่าได้เงินอีก สี่หมื่น กว่าฟรีๆ
มีเงินเหลืออีก
มีเงินเหลืออีกเท่าหนึ่งนะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วมาเลือกป้ายกันก่อนเลยนะฮะมีทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะครับในนั้นจะมีเวลาสี่สิบห้าวินาทีห้าสิบวินาทีและห้าสิบห้าวินาทีหนึ่ง สองหรือสามครับ
สองครับ
หมายเลขสองครับมาดูกันครับขอให้ได้ห้าสิบห้าวินาทีนะมีโอกาสได้คูณสองสูงเลยนะครับพร้อมนะหนึ่ง สอง สามดึงฟึบห้าสิบวินาทีครับ นั่นหมายความว่าเกมนี้ถ้าคุณโสพลนะครับทำเวลาน้อยกว่าห้าสิบวินาทีหรือห้าสิบวินาทีพอดีคูณสองเลยครับแล้วคุณลักษณ์ก็จะได้ด้วยครึ่งหนึ่งถ้าเขาปลดหนี้ได้แต่ถ้าเกิดปลดหนี้ได้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับอยู่ในห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าไม่ได้คูณสองนะครับแต่ปลดหนี้ได้คุณลักษณ์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะพร้อมแล้วพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปดูกติกาเลยครับ
เอาละครับวันนี้ครับเราจะใช้ความสามารถในการประกอบยอครับมาใช้ในการปลดหนี้คูณสองกับเรานะครับถ้าหากผู้เข้าแข่งขันครับทำเวลาได้ต่ำกว่าห้าสิบวินาทีก็รับเงินรางวัลปลดหนี้คูณสองไปเลยครับ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบแปด บาทครับ
พร้อม หนึ่ง สอง ไปแล้วเร็ว เอาแล้วครับ ชุดแรกเอาลุยน้ำมาเลยชุดแรกใส่ให้เสร็จแล้ว สิบวินาทีนะครับสิบวินาทีไปแล้วเร็วระวังลื่น เอาแล้วครับเร็ว ยี่สิบวินาทีแล้วครับเร็ว ยี่สิบวินาทียี่สิบห้าวินาทีแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับมีโอกาสมีโอกาส เร็วครับ เร็ว โอ้โห โอ้โหมีลื่นมีลื่นมีลื่นครับมีลื่นลื่นนิดหน่อยชุดสุดท้ายชุดสุดท้ ชุดสุดท้าย มาเร็ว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 ชุดสุดท้าย โอ้โห โสพลคนนครเอาน้ำลูบหน้าเลยทีเดียว อาเชิญเชิญเชิญตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่เอาตรงนี้พอตรงนี้พอ โสพลตามมานี่ครับคุณลักตามมานี่เลยครับคุณลัก คุณลักอยู่ไหนอ่ะคุณลักมายืนข้างโสพลเลยยืน แม่ เอาละ มานี่ครับมานี่ครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับทั้งคู่เราต้องมาลุ้นกันเวลานะครับเวลา ถ้าเกิดว่า ไม่เกิน ห้าสิบวิ ปลดหนี้คูณสอง ถ้าเกินห้าสิบวิขึ้นไปไม่เกินหนึ่งนาทีปลดหนี้หมดเลยแล้วก็ช่วยให้คุณลักได้ครึ่งหนึ่งด้วย แต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งนาที เสียใจด้วยนะคุณลัก คุณต้องกลับบ้านมือเปล่า นะครับเอามาดูเวลาครับ เวลาที่ทำไป ห้าสิบสามวินาทีครับเอ๊ เอ๊ อย่างน้อยไม่ได้คูณสองก็ได้ปลดหนี้หมดนะครับเป็นนั้นว่าวันนี้นะครับคุณโสพลนะครับจากการช่วยเหลือน้องส้มนะฮะปลดหนี้ไปเลยทั้งหมดเลยนะครับและคุณรักได้ไปด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ ดีใจด้วยครับดีใจด้วยอ้าวกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยโอ้โหเอาแล้วครับเดี๋ยวเราไปมอบรางวัลให้เขาเลยดีกว่านะครับคนนี้ได้ครึ่งหนึ่งส่วนคนนี้วันนี้หมดหนี้แล้วครับแล้ววันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผอ.โรงเรียนบ้านแพรกกลางนะครับคุณสุนันท์สมหมายนะฮะจะเป็นตัวแทนมอบเงินปลดหนี้ทั้งหมดที่คุณโสพลทำได้วันนี้ช่วยน้องสะใภ้สำเร็จนะครับรับไป สี่หมื่นแปดร้อยเก้า บาท ส่วนคุณรักครับเชียร์นะฮะคุณโสพลปลดหนี้ได้ก็ปลดหนี้ได้ไปด้วยครึ่งหนึ่งรับไปนะครับให้คุณแม่ไป สองหมื่น บาท ยินดีด้วยนะครับ
ช่วงไทยดูแลไทย
มาถึงช่วงนี้ครับไทยดูแลไทยกับไทยประกันชีวิตนะฮะเรามีทองคำสูงสุดมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะคุณโสพลเลือกเลยนะครับสามครั้งถ้าคุณเลือกได้ สองหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับมูลค่าของทองคำนะฮะแต่ถ้าเกิดเลือกพลาดยังไงก็ได้อยู่ดีครับเป็นโบนัสชีวิตเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับสามแผ่นป้ายไทยประกันชีวิตนะครับป้ายที่หนึ่งนะครับหมายเลขอะไรดี
พี่สวอะไรคะ
หมายเลขสองเอามาดูนะครับหมื่นหนึ่งไหมหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โห ห้าพันครับเจอหน้าดาราเดี่ยวๆนะครับกับพิธีกรเอาป้ายที่สองหมายเลขอะไรดีครับ ไทยประกันชีวิตหมายเลขดี
มือมือมือ
หมายเลขห้านะเอามาดูหมื่นหนึ่งไหมหนึ่งสองสามฟึบห้าพัน ห้าพันนะครับป้ายสุดท้ายครับไทยประกันชีวิตหมายเลขอะไรดี หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง หนึ่ง สองสามเฮ้ยโอ้โห เอาละครับวันนี้นะครับรับไปไม่น้อยนะครับ สองหมื่น บาท ก่อนจบรายการนะครับต้องขอบคุณมากเลยน้องส้มวันนี้เดินทางมาไกลมากนะฮะมีอะไรอยากจะพูดบ้างวันนี้
ค่ะ ก็ยินดีที่ได้มานะคะแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาช่วยพี่ๆน้องๆปลดหนี้นะคะ
ปรบมือให้น้องส้มหน่อยครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับเราไม่ได้มาเยี่ยมภาคใต้นานแล้วนะครับถึงแม้จะฟ้าฝนไม่เป็นใจอะไรต่างๆทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็อย่างน้อยก็ขอบคุณนะฮะชาวนครทุกท่านเลยนะครับนครศรีธรรมราชที่มาเชียร์เราในวันนี้ปลดหนี้และอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีหนี้หรืออยากให้เราช่วยแล้วก็เขียนจดหมายนะครับส่งไปได้ตู้ปนเจ็ดแปดเก้าปนจบางรักกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์โชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ